ครับวันนี้จะพามาดูการแข่งขันหุ่นยนต์นะครับ ABU Robocon นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับนะรอบรองชนะเลิศนะครับ ระหว่างทีมหางนกยูงนะครับจากวิทยาการชีพสังขะนะครับ เจอกับทีมขุนด่านปราการชลนะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคอ่านครนายก <laughs> อ่ามาแล้วครับ อ่า นครนายกขุนด่านเล่นก่อนนะครับ อ้าวพลาดไปแล้วนะครับอ่ะรับไม่ได้ครับอ้าวเปลี่ยนเกมมาเล่นนะครับ หางนกยูงนะครับอ่ะทีมเสาะกราวจากการอาชีพสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์ อ่ะเป็นคนเล่นบ้าง อ่ะ มาเปิดเกมลุกมาครับ เอาเอาได้ครับได้ได้ไม่ได้ครับนะลูกบอลยังไม่โดนพื้นนะครับ นะ
ไม่มีการทุ่มบอล
เปลี่ยนมาเป็นขุนด่านเล่นนะครับ อ่ะขุนด่านเล่นมีเวลาเล่นสิบวินาทีนะครับสิบวินาทีนะครับ
มาที่ขุนด่านครับ
โอ้เร็วมากเลยครับหุ่นยนต์ขุนด่าน
สปีดเร็วมากครับ
อ้าวรับไม่ได้ครับ เปลี่ยนกันเล่นไหมครับเอาหางนกยูงมาเล่นบ้างทีนี้ นะครับสิบวินะครับ เวลาในการเล่นหนึ่งลูกนะครับ
เอาละครับ
อ้าวมาแล้ว หางนกยูงเล่นได้ไหม
หางนกยูงได้รุกบ้าง
เอาเอาเป็นไงเป็นไงโอ้อ้าวได้โอ้ย
ไม่
ไม่ได้ครับ เปลี่ยนกันเล่นครับอ่ะมาขุนด่านเล่นบ้างนะครับอ่ะสิบวินาทีนะครับผม
มาที่ขุนด่าน
เอามาขุนด่านมานะครับ ทีมยักษ์ใหญ่
ทีมไหนจะ
ของอาชีวะเรานะครับ
อาชีวะครับ
เอาแล้ว
อ้าวแดงฟาว
โอ้
แดงฟาวน้ำเงินจะได้
หางนกยูงฟาวครับหางยูงฟาวโอ้กติกาที่ปวดหัวมาก ผมดูไปผมสงสารกรรมการมากเลยนะเกมนี้ เหนื่อยแทนกรรมการครับ
ตั้งเยอะ
ฝ่ายกรรมการจะปรับได้ดิเอา หางนกยูงมามา
อ้าว
เอาได้ครับ
มาเป็น
ได้ชุดละได้ชุดละ เข้าไหมเข้าไหม
หางนกยูง
ล้มยักษ์ได้ไหมล้มยักษ์ได้ไหม
ยังไง
ล้มยักษ์ได้ไหม เข้าเขตสองแต้มนะครับ เข้าเขตสองแต้ม โอ้ ไม่ได้ครับ
ไปปล่อยทิ้ง
อ่ะ อ้าวเปลี่ยนมาเป็นขุนด่านประการชนเล่นครับ อ้าวขุนด่านมา อ้าวหกสิบเจ็ดสิบวินาทีแล้วครับ อ่ะใช้เวลาเล่นร้อยหกสิบนาทีนะครับร้อยหกสิบวินาทีนะครับโอ้รับไม่ได้นะครับ เออ
จะเป็นอีกคู่หรือเปล่าที่ยิงลูกโทษครับ
หางนกยูงล้มยักษ์ไหมจะล้มยักษ์ได้ไหมเอาหางนกยูงมาหางนกยูงเล่นบ้างนะครับ หางนกยูงเล่นบ้างอ้าวได้แล้วนะครับอ่ะ ได้ยิงแล้วทีนี้
ทันเวลา
ไปเอาจะไปเอาสองแต้มเอาสามจะเอาสามแต้มครับไม่ได้ เอาไงเอาไง โอ้โอ้หางนกยูงปีนี้มาแรงนะครับนะจะเป็นการชีพสังขะนะครับ
ไม่ยอมยิง
เอาหมดเวลาครับ เปลี่ยนมาเป็นขุนด่านเล่นนะครับ อ่ะขุนด่านเล่นบ้าง
บีบหัวใจมาเรื่อยๆครับเวลาก็หมดไป
เจ้าแห่งอาชีวะนะครับขุนด่านประการชนนี่นะครับ อ้าวโอ้ยรับไม่ได้ครับแต่ปีนี้แย่นะครับขุนด่าน
อ้า วยังไม่สำเร็จเลยครับขุนด่าน
เอ้ย นะครับ อ่ะหางนกยูง อย่า ล้มยักษ์ไหมล้มยักษ์ไหมหางยูง
กลับมาที่หางนกยูง
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง เอา เราแล้วต่อไปเข้าไปยิงครับเข้าไปยิง
ครับ สำเร็จ มีโอกาสครับได้ชูดครับสามคะแนนจะลงหรือเปล่า
ลงไหม โอ้ย เกือบครับโอ้ยหางนกยูงสามแต้มครับไม่ได้ครับพลาดครับอ่ะ
มาถอยมาแดงถอยมา
เอาร้อยยี่สิบวิแล้วนะครับ เอาคุณด่านคุณด่านว่าไง
อ้าวเป็นอ่ะน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินไม่ออก
อ้าว
เงินไม่ออก
อ้าว
หมดเวลาโอ้
เปลี่ยนฝั่ง
หมดเวลาครับ
เอาหางยูงเล่นบ้างครับทีนี้
กลับมาที่ หางนกยูง
นะครับเหมือนหุ่นหุ่นยนต์ขุนด่านมีปัญหาป่ะนี่
หลุดแล้วขุนด่าน
เอาหางยูงมา
ขุนด่านหลุดแล้ว
สามร้อยสามสิบวิแล้วอ้าวได้ครับอ่ะ
ผ่าน
ล้มยักษ์ล้มยักษ์ได้ไหม
อ้าว
หางยูงล้มยักษ์ได้ไหมไอ้ได้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหางยูงยิง
ชุดแล้ว
ขอที่เดิม
อ่า
เจ้าสามแต้มนะครับ
รอมุมเดิม
เอ้ยยังไง
โอ้
ยังไงโอ้โห
ทะลุแป้น
แรงไป
ไปไหน
เนี่ย
ทะลุแป้นเอาคุณด่านเล่นบ้างนะครับเหลือยี่สิบวินาที
แม่
เอาละครับ
คุณด่านมันไม่ออกอ่ะ
เวลา
ลมหมดลมหมด
เหลืออีกสิบกว่าวินาที
คุณด่านไม่ออก
ออกมา
เอา ออกมา
อ้าว
อ่ะ
มาดิ
เอาคุณด่านไม่ออกเปลี่ยนเป็น หางนกยูงเล่นครับหางยูงเล่นครับ
เอาชนกันเอง
เอายังไงเอ้ย
เอ้ย
ทันไหมไม่ทันเอาไม่ทันไม่ทันถอย
เอาไม่ทัน ไม่ทันก็ถอย
เอาคุณด่านมาครับ
มาที่ขุนด่านครับ เวลาอีก
เอาหมดเวลานะครับร้อยหกสิบวินาทีนะครับนะ
น่าจะไม่ทันครับเนี่ย
อ่ะ
ประจำตำแหน่งเลย
ดู ชุดจุดโทษครับ
เอาเลยครับ
ทีมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่ง
นะ
อ่า
ไปไหนนะครับ
แต้มเสมอกันนะครับ
ผลการแข่งขันของรอบ
ก็มาดูหุ่นยนต์
สองในคู่ที่สี่ครับ
ยิงจุดโทษกันต่อครับนะระหว่าง
หางนกยูงโรบอทวิไล
หางนกยูงกับขุนด่านนะครับผม
การอาชีพสังขะนะครับฝ่ายแดง
ก็ใช้ยิงสามลูกนะครับ
ศูนย์คะแนน
หนึ่งลูกนี่ใช้เวลายิงก็สิบวินาทีห้ามเกินนั้นนะครับ
ขุนด่านประการชลวิทยาลัยเทคนิคนครนายกเสมอ ศูนย์คะแนนเพราะฉะนั้น หางนกยูงโรบอทเสมอกับขุนด่านปราการชลครับเตรียมตัวยิงลูกโทษครับ
หกห้าอ่ะเรามาดูจังหวะการยิงจุดโทษกันเลยครับของระหว่างสองทีมนะครับ นะขุนด่านปราการชลสีน้ำเงินนะครับหางนกยูงสีแดงนะครับ
โอเคครับ
อ่าลูกที่หนึ่งนะครับ
ครับหนึ่ง
อ่ามีเวลายิงสิบวินาทีนะครับห้ามเกินนั้น
ฟังเสียงนกหวีดนะครับ
ทั้งสองทีม
อ้าวลูกที่หนึ่ง
โอเคครับสิบวินาทีครับจับเวลาครับ
อ้าวขุนด่านลงครับหางนกยูงไม่ลงครับอ่ะเอาขุนด่านนำไปก่อนครับหนึ่งลูกสามแต้มนะครับ เอาลูกที่สองครับผม
ขุนด่านลงครับ
ลูกที่สอง
ขุนด่านลงนะครับหางนกยูงไม่ลง ลูกที่สองครับ
อ้าวขุนด่านยิงลงไปแล้ว หางนกยูงก็ลงครับโอ้โห เออ ลูกที่สองต่างคนต่างลงครับขุนด่านก็ลงหางนกยูงก็ลงครับอ่ะ
ขุนด่านลง
ลูกละสามแต้มครับ
นกยูงก็ลงครับ
เอาลูกสุดท้ายครับ เอาละ โอ้ยไม่ลงทั้งคู่ครับ <laughs> ไม่ลงทั้งคู่ครับอ่ะอ่ะขุนด่านปราการชลนะครับนะสามารถชนะทีม หางนกยูงนะครับจากวิทยาลัยการอาชีพสังขะไปได้นะครับเอาไม่เป็นไรครับปีหน้ามาใหม่ครับหางนกยูงนะปีนี้สุดยอดครับ
ครับในรอบสองคู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันของหางนกยูงโรบอทวิไล